จากกุฏิพระสารีบุตรเราเดินตามขั้นบันไดหินขึ้นไป บนสุดจะพบกับกุฏิพระอานนท์เป็นกุฏิเล็กๆอยู่ด้านขวามือของบันได กุฏินี้อยู่ไม่ไกลจากคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระอานนท์อยู่คอยเป็นอุปถากรับใช้พระพุทธองค์ ถัดจากกุฏิพระอานนท์เบื้องหน้าที่นักแสวงบุญประสบอยู่นี้คือพระคันธกุฎีเรือนที่ประทับของพระพุทธเจ้าบนเขาคิชกูฏ กล่าวกันว่าคันธกุฎีมีฝาเป็นไม้เนื้อหอมหลังคามุงด้วยใบไม้ใหญ่ๆ พระพุทธเจ้าโปรดประทับบนเขาคิชกูฏมากเพราะเป็นที่สงบมีอากาศเย็นสบาย พระองค์ทรงพระดำเนินขึ้นลงเขาเพื่อบิณฑบาตทุกวันคันธกุฎีแปลว่ากุฏิอันมีกลิ่นหอมเป็นชื่อเรียกพระกุฏิที่ประทับของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียบูรณะฐานกุฏิเป็นพื้นที่ราบขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นหินราบเรียบเสมอกันมีพื้นที่ราว150ตารางเมตรณที่แห่งนี้พระพุทธองค์เสด็จมาประทับมากที่สุดตลอดระยะเวลาที่จำพรรษาอยู่ในเมืองราชคฤห์ถึง12พรรษา เพราะเป็นสถานที่สงบเย็นเป็นสัปปายะธรรมอย่างยิ่ง พื้นที่เล็กๆตรงนี้จึงเป็นเสมือนบ้านจริงๆของพระพุทธองค์ที่ได้เคยประทับอยู่ ทุกตารางนิ้วบนพื้นที่ที่นี่พระบรมศาสดาล้วนเคยได้ย่างพระบาทประทับลงไปทั่วแล้ว เมื่อผู้แสวงบุญได้เดินทางมาที่นี่ขอให้น้อมใจระลึกถึงพระธรรมแห่งพระพุทธองค์ให้รำลึกว่าได้มานั่งอยู่ในที่ที่พระบรมศาสดาเคยประทับนั่งมาแล้ว จึงต้องทำจิตให้ดีๆและระลึกให้ได้ว่าการประพฤติพรหมจรรย์เป็นเจโตวิมุตติเป็นอานิสงส์เป็นประโยชน์ประคองศีลห้าให้อยู่กับตัวตลอดเวลาเพราะคือฐานรากแห่งการสร้างสมาธิและปัญญาต่อไป